ຂັ້ນຕອນທຳອິດແມ່ນໃຫ້ເຂົ້າແອັບ vpay.la เนาะ ออกหน้านี้แม่นให้พิมพ์ ไอ ดี ของเฮาหรือว่า username รหัสผ่านตามหน้าจอเนาะ เมื่อพิมพ์สำเร็จแล้วแล้วก็ให้กดเข้าสู่ระบบเนาะ กำลังเข้าสู่ระบบรอท่าโอเค ก็จะเด้งออกมาหน้านี้เนาะจะเป็นแจ้งการทางบริษัทเรื่องการเปลี่ยนแผนการตลาดเนาะอันนี้จะเป็นวิดีโอล่าสุดปี สองพันยี่สิบ เนาะก็สามารถอ่านได้เนาะว่าเป็นแนวใดสำหรับแผนการตลาดใหม่ข้าพเจ้าจะบ่ได้อ่านเนาะจากนั้นให้กดอ่าไมค์คูณตัวนี้ออกเนาะก็จะออกหน้าหลักของเราก็คือบัญชีของเรานั่นเองเนาะทีนี้อ่าเราจะมาคำนวณรายได้ก็คือ ตอนนี้ช่องรายได้ของเราแม่นศูนย์ ศูนย์แล้วก็ห้าสิบแปดพันกีบกับศูนย์กีบเนาะก็คือรายได้แต่ละห้องก็จะมีหลายคนอธิบายให้ละ จะบ่ขอเว้ายาวกับความสั้นเนาะก็คือ จะมาเข้าเรื่องกันเลยก็คือคำนวณโบนัสเลยเนาะให้เราเลื่อนลงแบบนี้เลื่อนลง หาเมนูคำว่ารายได้แม่นบ่กดเข้าไปหันเลย นี่จะเป็นเมนูรายได้ทั้งหมดเนาะว่าจะเป็นโบนัสการตลาดโบนัสบริหารโบนัสการเติมเงิน โบนัส ศูนย์จุดสาม เบอร์รายเดือนคำนวณโบนัสบริหาร ซึ่งเมนูที่เราจะเข้าในมื้อนี้ก็คือคำนวณโบนัสบริหารก็คือค่าจับคู่เนาะบ้านเฮาเอิ้นก็กดเข้าไปอยู่หันเลย โอเค ก็จะออกมาหน้านี้เนาะคำนวณโบนัสบริหารก็คือ point ฝั่ง A กับฝั่ง B เนาะก็คือมีฝั่ง A เจ็ดแสนห้าสิบ ฝั่ง B ห้าล้านเจ็ดแสนห้าสิบเนาะกะกดคำนวณเลยเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นประวัติการคำนวณของข้าพเจ้าผ่านมาเนาะกะกดคำนวณเนาะกดคำนวณเลยจากนั้นระบบจะแจ้งมาให้เราก็คือท่านต้องการคำนวณโบนัสจับคู่แท้หรือบ่ก็ให้เรากดตกลงเลยเนาะโอเคกำลังคำนวณ การคำนวณสำเร็จเนาะเมื่อสำเร็จแล้วเนาะฝั่ง A ก็เหลือศูนย์ฝั่ง B ก็จะเหลือห้าล้าน ไว้คำนวณรอบต่อไปเนาะถ้าฝั่ง A มีเราก็สามารถคำนวณได้เลยเนาะรอบต่อไป ย้อนกลับมาเบิ่งว่ารายได้เข้ามาแล้วบ่เนาะเข้าไปหน้าหลักเลื่อน โอเคเนาะ V-Point ก็จะเข้าอ่าเงินจะเข้าของ V-Point ห้าสิบสองพันกีบเนาะอันนี้คือรายได้ตัวเมื่อกี้หั่นแหละที่เราคำนวณสังเกตแม่นบ่ตอนทำอิฐมันจะเป็นศูนย์แม่นบ่เดี๋ยวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นห้าสิบสองพันกับห้าร้อยกีบเนาะกะหาเงินได้ง่ายๆเนาะผ่านแอปตัวนี้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกแล้วเนาะเคยใช้แอปตัวนี้แล้วก็เบิ่งได้เป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่ยังบ่ทันมีแอป อยากจะมาใช้แอปก็สามารถติดต่อสอบถามอ่าทีมงานแล้วก็คนส่งวิดีโอนี้ไปให้หรือจะติดต่อติดต่อสอบถามข้าพเจ้าโดยตรงเลยก็ได้เนาะซึ่งสามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะทางลุ่มของวิดีโอนี้และจะมาตอบคำถามให้เนาะก็สำหรับวิธีคำนวณโบนัสบริหารก็ถือว่าหมดเพียงเท่านี้เนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะแล้วมาพบกันใหม่เนาะในวิดีโอต่อๆไปขอขอบใจ